สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำข้าวเหนียวมูนนะคะทุกคน เป็นข้าวเหนียวดำนะคะ จะทานกับมะม่วงค่ะ วันนี้แนนทำข้าวเหนียวอัตราข้าวเหนียวดำต่อข้าวเหนียวขาวนะคะหนึ่งต่อสองค่ะ แนนแช่ไว้ข้ามคืนเลยนะคะนึ่งข้าวไว้เราก็มาเตรียมน้ำกะทิกันเลยค่ะ ก็กะทิหนึ่งกล่องเล็กนะคะ น้ำตาลแนนใช้ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ใช้ทั้งถุงเลยแล้วก็บวกเพิ่มนิดหน่อย แต่รอบหน้าแนนก็จะใช้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็พอแล้วค่ะ เพราะแนนไม่ชอบหวาน ตามด้วยเกลือป่นค่ะหนึ่งช้อนชาด้วย ข้าวสุกก็เอามาผสมกันกับน้ำกะทิของเราแล้วก็ปิดฝาไว้ ยี่สิบ นาทีก่อนค่ะ ต่อไปเป็นน้ำราดด้านบนค่ะกะทิกล่องเล็ก เกลือครึ่งช้อนชา แป้งข้าวเจ้าครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตั้งไฟคนพอให้อุ่นนะ ยี่สิบ นาทีแล้วเราก็มาเปิดข้าวแล้วก็คนอีกรอบค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ เสร็จแล้วแนนก็จะใส่กล่องนะคะ ทุกคนวันนี้จะเอาไปงานเลี้ยงค่ะ ส่วนมะม่วงนะคะ แม่งานซื้อไว้รอแล้วค่ะ นี่ค่ะจัดจานให้ดูเป็นไงคะน่าทานไหม